คอนโดย่านทองหล่อสะเทือน โจรสายชิล เดินหยิบของเหมือนอยู่ห้าง ทองหล่อสะเทือน โจรสายชิล บุกคอนโดหรูเดินหยิบของสบายอารมณ์ นิติปัดความรับผิดชอบ เดือดกลางทองหล่อ ทำเอาชาวคอนโดหรูย่านทองหล่อเพชรบุรีถึงกับกุมขมับ เมื่อมีลูกบ้านรายหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมสุดแสบของเพื่อนบ้านที่ทำตัวเป็น โจรสายชิล สุ่มหยิบของคนอื่นหน้าตาเฉย แถมงานนี้นิติบุคคลคอนโดกลับทำได้แค่ปัดความรับผิดชอบ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อลูกบ้านรายหนึ่งสั่งแผ่นนิโคตินสำหรับเลิกบุหรี่มูลค่าเกือบ 5,000 บาทมาส่งที่คอนโดและฝากไว้ที่ตะกร้านิติบุคคลหมายเลข 8 แต่เมื่อลงไปรับของกลับพบว่ามีบุคคลหนึ่งซึ่งมีพฤติกรรมคล้ายคน สติไม่สมประกอบ สุ่มหยิบของจากตะกร้าหลายใบรวมถึงของของเขาด้วย ไม่เพียงเท่านั้นยังทำของคนอื่นๆที่อยู่ในตะกร้าและเทไปหมด ลูกบ้านรายนี้เล่าว่าบุคคลดังกล่าวได้อ้างว่าสั่งของตัวเองและของที่หยิบไปนั้น สะดุดตาเหมือนถุงของเขาแปะก่อนจะขึ้นลิฟต์หายไปอย่างรวดเร็ว คอนโดหรูใจกลางทองหล่อปล่อยให้ โจรลอยนวลจริงหรือ เมื่อเขาขึ้นไปแจ้งนิติบุคคลของคอนโดกลับได้รับคำตอบสุดช็อกว่าทำอะไรไม่ได้ไปแจ้งความเอานะ ซึ่งลูกบ้านรายนี้ถึงกับงงตาแตก เพราะนิติรู้จักบุคคลดังกล่าวเป็นอย่างดีแถมยังไม่ใช่ครั้งแรกที่ก่อเหตุ และเขาเองก็ไม่ใช่เหยื่อรายเดียว ผมฮักคอนโดใจกลางทองหล่อยังมีคอนโดที่ปล่อยให้ขโมยชิวๆแบบนี้อยู่จริงเหรอลูกบ้านรายนี้ตั้งคำถามด้วยความอัดอั้น ช่างประจำตึกซึ่งลูกบ้านรายนี้บอกว่าสงสารมากได้ให้ข้อมูลว่าบุคคลรายนี้ก่อเหตุมาหลายรอบแล้ว และไม่มีใครสามารถจัดการได้ถึงขั้นเคยขโมยกล้องของลูกบ้านคนอื่นมาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครเอาผิดได้ ด้วยความเหลืออด ลูกบ้านรายนี้จึงตัดสินใจโทรแจ้ง 191 ทันที ซึ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ขึ้นมาตรวจสอบเหตุการณ์และสุดท้ายก็ต้องลงบันทึกประจำวันไว้ คุณคิดว่านิติบุคคลของคอนโดควรมีมาตรการจัดการกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้อย่างไรเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับลูกบ้าน